สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับผมเป็นวันแรกของเดือนนะครับผมเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลในคู่ของเซลติกนะครับพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็จบสกอร์ไปเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมใครที่ไปตามสูตรตามโปรแกรมเมื่อวานนะครับก็ได้รับกันไปเต็มๆนะครับไม่ว่าจะสูงแรกสูงเต็มหรือว่าเต็งนะครับผมก็ได้รับไปนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปลุยในซีเรียอานะครับผมกันโซซีเรียอานะครับผมก็เป็นคู่ของกายารี่นะครับพบกับเวเนเซียนะครับผมเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งกายารี่กันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับสำหรับกายารี่นะครับผมทำได้สอง สาม สี่ ห้าทำได้ห้าประตูนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ ห้าประตูครับผม ส่วน เวเนเซียนะครับผมทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ทำได้สี่ประตูครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะออกต่ำกันมากเลยนะครับสำหรับสกอร์ที่ทำได้กันโอเคครับต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับผมมาดูอันดับกับคะแนนนะครับเวเนเซียนะครับผมอันดับสิบแปดคะแนนสี่นะครับผมกายารี่อันดับสิบเก้าคะแนนสองนะครับผมโอเคครับท้ายตารางเจอกันนะครับเวเนเซียนะครับอันดับสิบแปดนะครับผมคะแนนสี่นะครับอ่ากายารี่นะครับผมอันดับสิบเก้านะครับผมคะแนนสองนะครับผมโอเคครับต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับราคาวันนี้นะครับผมก็เป็นฝั่งของกายารี่นะครับเปิดออกมาต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับ สองจุดห้า นะครับผม โอเคครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับทีมต่อนะครับผมต่อรอง ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำสองลูกครึ่งนะครับผม สองจุดห้า เรียบร้อยครับผมกดวิเคราะห์ได้เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นที่ต่ำนะครับผมต่ำแรกนะส่วนโอกาสชนะก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับผมกายารี่มีอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือน เวเนเซียมีอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโหดูสูสีกันมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันดีกว่ามาดูภาพรวมและสถิติครับผมที่เคยเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับในแมตช์ล่าสุดนะครับผมก็เป็นฝั่งของกายารี่นะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่วนแมตช์รองลงมาก็เสมอกันไปนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นทางของกายารี่นะครับที่เอาชนะอ่าเวเนเซียได้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงถึงสามลูกด้วยนะครับ ที่เจอกันมานะครับผมจากสถิติที่เจอกันมานะครับโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสูตรให้เล่นไปที่ต่ำนะครับผมเราก็เล่นต่ำดีกว่านะครับมันอาจจะไม่สูงนะครับสำหรับวันนี้สูตรบอกมาอย่างนี้นะครับผม โอเคก็เล่นต่ำแรกต่ำเต็มเวลาก็ได้นะครับผมต่ำเต็มเวลาดีกว่านะครับโอเคสำหรับราคาเต็งนะครับก็ให้เล่นไปที่เจ้าบ้านกายารี่ดีกว่านะครับผมผมว่ากายารี่เอาชนะในบ้านได้นะครับผมไม่หนึ่งก็สองประตูนะครับโอเคก็ลองตามกันได้นะครับผมใครที่ชอบก็ตามมานะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผมใครที่อยากได้โปรแกรมนะครับผมอยากได้โปรแกรมไปวิเคราะห์เองอยากได้ทีเด็ดประจำทุกวันสามคู่นะครับผมก็ยังมีให้นะครับผม ก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมแค่มีทุนเล่นก็พอนะครับผมเดี๋ยวเอาโปรแกรมให้ฟรีนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ